สวัสดีค่ะ ครัวอาซ้อนะคะ วันนี้เราทำแกงคั่วสับปะรดกุ้งสดกันนะคะ เตรียมวัตถุดิบนะคะ มีสับปะรดหั่นชิ้นเล็กนะคะ บีบน้ำทิ้งด้วยนะคะ กุ้งสดค่ะ กะทิหัวกะทินะคะ ส่วนนี้เป็นหางกะทิค่ะ พริกแดงสดนะคะ ใบมะกรูดฉีก พริกแกงเผ็ดค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟค่ะ ใส่กะทิลงไปนิดหน่อย ใส่กุ้งลงไปนะคะ เราจะรวนกุ้งก่อนนะคะ เติมน้ำปลานิดๆนะคะ รวนกุ้งไว้หน่อยหนึ่งก่อน รวนกุ้งพอสุกตักเก็บไว้ก่อนค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปต่อเลยนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยค่ะ ละลายพริกแกงนะคะ ตอนนี้ใช้ไฟปานกลางนะคะ เราก็ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆจนพริกแกงหอมนะคะ เติมหางกะทิลงไปเลยค่ะ ใส่สับปะรดลงไปเคี่ยวนะคะ ปล่อยให้เดือดค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราใช้ไฟปานกลางนะคะ เคี่ยวให้น้ำแกงซึมเข้าไปในเนื้อสับปะรดนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาค่ะ เราต้องชิมไปด้วยนะคะ บางทีอันนี้ใส่กุ้งค่ะ บางทีน้ำแกงเราจะหวานจากสับปะรดก็ไม่ต้องเติม น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ใส่กุ้งลงไปแล้วเคี่ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ พริกแดงนะคะ เติมน้ำปลาอีกนิดหนึ่ง อันนี้เราปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ นี่ใส่หัวกะทินะคะ รอน้ำแกงเดือด แล้วเดี๋ยวก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักใส่ชามเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วสับปะรดกุ้งสดค่ะ